วันนี้จะมาแกะกล่อง พวงกุญแจ Marshall กันนะครับ หน้าตามันจะเหมือนกับ rack ของตัวแอมมีช่องให้ เราสำหรับไว้เสียบกุญแจได้ Hang your keys like a rock star แขวนกุญแจของคุณที่เหมือนกับเป็น rock star นะฮะ เปิดมาหน้าตาก็ ดูดีเลยทีเดียว ดูสวยงามนะ หน้าตาเหมือนตัวแอม เจ ซี เอ็ม แปดร้อย จริงๆเลยนะฮะ ภายในกล่องก็จะมี เป็น สาม เอ็ม นะครับ กาวสองหน้า สาม เอ็ม มาให้ด้วยสำหรับเราแปะกับฝาผนัง ก็ไม่สะดวกในการจับสักเท่าไหร่นะฮะ วันนี้มีมือข้างเดียวนะ พอดีหาขาตั้งไฟไม่เจอนะครับ หน้าตาสวยงามมากทีเดียว วัสดุก็ สวยนะฮะ อาจจะเป็นรอยบ้างตรงเพลทสีทองทองด้านหน้านะฮะ น่าจะเป็นรอยมาจากโรงงาน แล้วก็ texture ที่ดูคล้ายๆกับเอาหนังหุ้มเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่หนังนะครับ เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกที่ถูกทำ texture มาให้เหมือนกับหนังของตู้แอมที่เราเห็นกันนะฮะ ตรงหูหิ้วก็ไม่สามารถหิ้วได้จริงๆนะฮะ เนี่ย ตรง plug in jack เนี่ยก็ทำมาเหมือนของจริงทีเดียวเลย สวยงามนะฮะ สวยงามบอกจริงว่ามันเท่มาก แล้วก็จะมีเป็นเนี่ยฮะ เป็นแจ็ค สี่ตัว แล้วก็มีพุกสำหรับที่จะยึดติดกับฝาผนังด้วยนะฮะ เป็นฝาด้านหลังของมัน นี่ก็มีรอยมาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะถุงดูว่า แจ็คเป็นไงบ้างนะครับ เป็นแจ็คขนาด หกจุดห้า มิลนะครับ ปั๊มโลโก้ตัว M M แบบ Marshall เอาไว้นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เนี่ยฮะ เหมือนกับแจ็คกีตาร์จริงๆที่เราไว้เสียบเล่นเลยนะครับ สวยมาก เอาไปแขวนกับกุญแจของคุณนะครับ ถึงเวลาก็ เสียบเข้าไปที่ล็อกนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไปที่ตรง socket input jack ตรงนี้เลย เหมาะมากนะฮะที่จะเป็นของสะสมสำหรับนักดนตรีเป็นของที่ระลึกหรือว่าให้เป็นของขวัญสำหรับคนที่เป็นนักดนตรีอยู่แล้ว อันนี้ก็ยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่นะครับ สวยงามกันมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้า Marshall ตัวนี้นะฮะ Keychain นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดทางของทางเพจเอาไว้ให้นะครับ